สวัสดีจ้า นี่เนาะจ้ะพี่น้อง มาชมหิมะ เดือนมีนาคมนะคะ นี่ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศยามเย็น จะห้าโมงเย็น สี่โมงกว่าๆนะคะ นี่จ้ะ เมื่อวานหิมะตกพี่น้อง แล้วอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าวันพุธ อังคารพุธ พฤหัสนี่ก็จะตกอีก นี่จ้ะพี่น้อง นิ้งใส่ถุงมือก่อน อากาศหนาวอยู่นะคะ นี่ โอ้ย นี่เนาะ เมื่อไหร่จะละลายหมดเนี่ย กินหอดปลาเห็ดหรอจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ ก็ เป็นน้ำสวนเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นิ้งกะ บ่ได้ลงวิดีโอหลายมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะตอนนี้กะพักผ่อนจ้ะพี่น้อง เรียนจบแล้วก็พักผ่อนสมองนิดนึงเนาะ พักผ่อนให้มันเต็มที่จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะต้นพุ่นหนิง นี่จ้ะ หิมะหิมะ โอ้ย เบิ่งชมสวน เดี๋ยวนิ้งจะพาไปชมอัน เบิ่งตอนนั้นมันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง ทางนี้ นี่เนาะ เป็นน้ำแข็ง ปกติย่างบ่ได้เด้นี่ มันแข็งแล้ว ก็เลยย่างได้จ้ะพี่น้อง พามาดูแอร์หน่อยสิทำงานหนัก เดี๋ยวสามีมาต้องได้ ล้างแอร์จัดการแอร์เนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันสตรอเบอรี่นิ้ง โอ้ย นี่เบิ่งสวนสตรอเบอรี่ มิด นี่มันอันนั้นนะ หิมะละลายไป สองสามวันที่แล้วนิดนึง แล้วก็ตกลงมาอีกเนาะสวนสตรอเบอรี่นิ้งมิดจิลี เฮ้ยดีนะหิมะย่างได้ละแถวนี้มันแข็งพี่น้อง มันแข็งมันเป็นน้ำแข็ง สวัสดีจ้ายายพานะจ๊ะหิมะยังเยอะอยู่เลยจ้ะจ้าหิมะยังหลายอยู่จ้ะ นิ้งก็อยากอัปเดตความจริงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า หิมะมันยังหลายอยู่นี่ ยามใดจะละลายหมดกันยังว่าคิดฮอดป่าเฮ็ดแล้วพี่น้อง นี่เนาะ ก็จะอัปเดตแบบว่าไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมันจะค่อยอัปเดตความจริงเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตความจริงให้ดู นี่จ้ะ กะอันนั้นจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นเนาะ นิ้งสิพาเขาไปนี่ กะอันนั้น สั่งมันจะจม ว่าสิใส่สกีมาหาสกีเล่นนี่อันสวนอยู่พี่น้อง คิดฮอดลานสกีก็คิดฮอด โอ้โอ้โอ้มึงจ้ะพี่น้องห้อยกระต่ายนี่ กระต่ายเด้อจ้ะพี่น้องนี่นี่คือรอยกระต่ายเนาะกระต่ายก็จะเป็นขาแบบแบบนี้เนาะ ห้อยเมฆก็สิอีกตั้งหากเนาะ กระต่ายที่นี่หน้าหนาวเขาก็จะไอ้นั่นเนาะ กระต่ายที่นี่หน้าหนาวน่ะเขาจะเปลี่ยนขนเขาเป็นสีขาวจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนขนตามสภาพหิมะ เป็นสีขาวตามหิมะ หน้าร้อนมากเขาก็จะเปลี่ยนขนเขาเป็นสีอัน สี สีอะไรอ่ะสีน้ำตาลเนาะนี่รอยกระต่ายนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ กระต่ายกับแลนเหล่นในสวนจ้ะนี่ นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำอุ่น บ่อน้ำอุ่นกับอัน ห้องย่างบาร์บีคิว นิ้งว่าสิมาย่างไก่กินอยู่ หน้าหนาวก็ย่างได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งจ้ะ หิมะยังเยอะอยู่เลยนี่ แต่ก็ดีว่ามันร่วงในหลังคาแล้วพี่น้องโอ้ยช่วงหนึ่งนะ นี่หลังคา หลังคามันอันนั้นมันหนักพี่น้อง นี่มันร่วงลงมานี่กองกันอาญะอยู่นี่เห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งให้เบิ่งนี่ ช่วงที่ว่าหลังคามันหนักหนักนะโอ้นิ่งลิตนหลังคา หลังคาอันโล่งจอดรถเนาะพี่น้องเนาะนี่มันร่วงลงมา นี่แต่ก็ดีว่ามันร่วงลงมาตามหลังคาเนาะพี่น้องเนาะลิตนหลังคาบ้าน นี่รอยกระต่าย กระต่ายเขาก็จะแล่นเล่นไปทั่วเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่นกนะคะ ใช่พี่ไม่ได้เจอกันนานเลยนิ้งไม่ค่อยได้ไลฟ์สดจ้ะนี่เนาะ นี่นี่รอยกระต่าย โอ้ยหิมะหิมะเริ่มแข็งแล้วปกติจะเดินไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า มีช่วงหนึ่งเพิ่นเริ่มละลายจักหน่อย แล้วเพิ่นก็เป็นน้ำแข็งเนาะพี่น้องนะ แล้วหิมะก็ตกลงมาอีก โอ้ยดีจังเลย เดินเล่นได้แล้วเดี๋ยวนิ้งจะใส่สกีมาหาสกีเล่นก่อน โอ้โอ้โอ้ คิดฮอดลานสกี คุณสวนพักนิ้ง หิมะสวยจังค่ะหิมะยังไม่ละลายเลยจ้ะพี่นกนี่นิ้งอัปเดตความจริงให้ดู โอ้โอ้โอ้เป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ นี่สวนผัก เฮ้ย นี่โอ้โอ้โอ้ จะลื่นไหม มัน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 ยุบจ้ะนี่ มันก็ลื่นอยู่นะแต่ว่า นี่จ้ะพี่น้องมันยุบ นี่ มันยุบจ้ะ นี่หิมะยังเยอะอยู่เลยเนาะ นี่จ้ะ กะอันนั้น อัปเดตหิมะในสวนให้ดูนะคะวันนี้ ไม่ได้ไปไหนไกล ว่าจะพาไป ข้างนอก มามาจะพี่นกมาเล่น ว่าจะพาไปข้างนอกว่าจะพาไปเล่นน้ำตก ก็เลยโอ้ มันค่ำแล้ว มันค่ำแล้วพี่น้องนี่เดี๋ยวหิมะก็ตกลงมาอีกเบิ่งสภาพท้องฟ้า ไม่เห็นแสงเหนือเลย นี่เนาะ สภาพท้องฟ้ามีแดดด้วยนี่ ปีนี้ยังไม่ค่อยเจอแดดเลย ท้องฟ้าเดี๋ยวหิมะก็ตกลงมาอีก วันพุธวันพุธหิมะจะตกหนักอีกนะคะนี่ โอ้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  นี่จ้ะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ เมื่อไหร่จะละลายหมด ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนซื้อซื้อจ้ะพี่ขอให้ถูกนะพี่นะ จะได้มาหาหนิง นี่ หนิงกะย่างระวังเด้อพี่น้องเด้อมันลื่น โอ้ยเดี๋ยวจะใส่สกีมาเล่นสกีเล่นในสวนนี่แหละ นี่เนาะ ไปสกีมาก็สนุกสนุก ไปสกีมาหนาวมาก เดี๋ยวเดือนเมษาหนิงก็จะขึ้นไป ไปบ้านพักตากอากาศแล้วก็จะขึ้นไปภาคเหนือนะคะจะไปสกี เพราะว่า ฟินแลนด์น่ะ ภาคเหนือน่ะ เดือนเมษาพฤษภานี่ กำลังพอดีสกีจ้ะพี่น้องมันมันบ่หนาวแห้งแต่ว่าหิมะยังหลาย พี่นกไม่ซื้อแล้วมันจะถูกได้ไงพี่ซื้อซื้อซื้อแล้วมันจะถูก ฟังเสียงรถ ambulance แถวนี้มันมีบ้านพักคนชรานะคะ นี่มันก็จะมีรถ ambulance วิ่งเนาะ แถวบ้านนิ้งกะ มีบ้านพักชราคนชรา เขาก็จะส่งคนแก่เข้าโรงพยาบาลเนาะเวลาเกิดอุบัติเกิดนั่นเกิดนี่เนาะ นี่จ้ะ ฮอยกระต่ายเด้อเด้อฮอยกระต่าย กระต่ายกับแมลงเล่นโอ้ย ตอนนั้นหิมะเยอะกว่านี้อีกนะคะ นี่มันละลายไปนิดนึงละ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ขอบคุณค่ะยายพานะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูเนาะนี่ นิงก็มาอัปเดตหิมะให้ดูเนาะ อัปเดตให้ดูด้วยการไลฟ์สดไปเลย นี่เนาะ นิงก็บ่อยากย่างหลายพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งมันลื่น <laughs> ต้นอันนี้ต้นดอกไม้หนิงเนาะ นิงก็ยังพันได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้าแม่นว่าเก็บช่วงที่ว่ามันสดๆน่ะย่านมันตาย ซื้อแล้วเสียไปเสียมาเลยเลิกซื้อเลยเบื่อ ฮึทำยังไงเนาะจะถูกรางวัลที่หนึ่งพี่นก นิงก็อยากถูกเหมือนกันแต่นิงก็ไม่เคยซื้อ นี่จ้ะ ต้นดอกไม้ไอ้นี่หนิงก็จะเก็บตอนช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเก็บช่วงที่มันสดๆกลัวมันตายเนาะ เราจะเก็บช่วงที่มันแห้งช่วงที่มันหน้าร้อนจ้ะ นี่ดอกกุหลาบหนิงเขาบอกว่าออกเยอะมากนะคะ นี่ แต่หนิงไม่มีเวลาให้ดูช่วงนั้นช่วงเก็บผลไม้เนาะไม่มีเวลาถ่ายให้ดู แต่ว่าดอกกุหลาบออกเยอะมาก นี่เนาะ โอ้ย สวนดอกไม้ นิ้งหน่อย เบิ่งจะสวนดอกไม้ ดอกอันนี้เขาบอกว่าสวยมากนะคะ เนี่ย แต่ก็ดีแล้ว มีมีหิมะปกคลุมปกคลุมดีแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงที่หิมะละลายน่ะเขาจะได้กินน้ำเรื่อยๆ ถ้าหิมะเยอะเขาก็ได้กินน้ำแบบ ได้กินน้ำเยอะเนาะ นี่เขาจะได้กินน้ำเยอะเรื่อยๆนะคะ ถ้าหิมะละลาย เขาบอกว่าทน คิดดูว่าทนกับ หิมะทนกับความน้ำแข็งได้อะ สุดยอดอะ ดอกอันนี้สวยนะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนนิงจะถ่ายให้ดูอีกรอบเนาะ เขาบอกว่าสวยมาก สีชมพู สวย เนี่ย ดอกไม้ที่นี่อ่ะเขาทนกับสภาพความหนาวได้หมดเลยนะคะ นี่ นี่ ดอกไม้ ดูลูกพรุน ลูกพรุน ต้นลูกพรุนนะคะ ตอนเย็นมาจะสวยมากเพราะมีไฟ ลูกพรุนคาดว่าปีหน้าคาดว่าจะดกนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วไม่ค่อยดกมาก เพราะว่าเขาจะดกปีเว้นปี ผลไม้เขาจะดกปีเว้นปีเนาะ นี่ ปีที่แล้วไม่ค่อยดกมาก แต่ปีก่อนนะดก ดกมาก แล้วปีนี้ก็คาดว่าจะดก จะดกอีก นี่เนาะ เดี๋ยวอีก ให้มันหน้าร้อนอีกสักหน่อย เดี๋ยวหนิงก็จะแต่งกิ่งนิดนึง ไม่อยากให้มันสูงมากเนาะ ก็ไม่อยากให้มันสูงมากนะคะ ก็จะแต่งกิ่งนิดนึงเนาะ ดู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 นี่ว่านิงจะเกตหิมะ <laughs> นิงเกตหิมะมากองกันไว้พี่น้อง นี่ เกตหิมะมากองกันไว้นิงยังไม่ได้เกตหิมะนิงเดี๋ยวนิงจะเอาเครื่องออกมาเกตหิมะจ้ะพี่น้องไลฟ์สดให้เบิ่งก่อนเนาะ ไลฟ์สดให้ดูก่อน นี่จ้ะ ดูจ้ะ ต้นไม้ต้นนี้ก็เกือบหักไปนะคะ ปีนี้ ปีนี้เกือบหัก <laughs> คุณได้ไปต่อนะคะ ดูจ้ะพี่น้อง นิ้งเดี๋ยวเสือกดามไว้จ้ะพี่น้องนี่ มันจะหัก นี่ลิโตนลิโตนมันก็เลยเอาสามีเอาเสือกมาดาม ดามไว้ นี่ สวัสดีค่ะน้องหนิงพี่หน่อยจากอเมริกาค่ะ สวัสดีจ้าพี่หน่อย สวัสดีค่ะ พี่ เรเรเร ซื้อหยังเนาะบัดนี้ นี่เนาะจ้ะ สามีหนิงเกาเสือกมาดามไว้ลิโตนต้นไม้สิหัก หิมะถล่ม นี่เนาะ นี่จะมาอัปเดต หิมะกันเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยเดินลำบาก นี่จ้ะ ช่วงที่หิมะตกก็อยากไลฟ์สดให้ดูอยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่า เดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวจะเฮ็ดแบบใหม่ มือนั้น <laughs> มือนั้นหิมะตกแล้วโทรศัพท์น่ะน้ำมันเข้าจ้ะพี่น้อง คือว่าหิมะมันละลายเนาะ พี่นกจ้า สวัสดีจ้าพี่นก นี่เนาะ น้ำมันก็เข้าโทรศัพท์เนาะ ก็ไปเป่าเนาะ นิ้งก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันหลังถ้าหิมะตกเดี๋ยวจะเอาร่มกลางหิมะกลาง กลางโทรศัพท์ไว้เนาะ เพราะน้ำมันจะได้ไม่เข้าโทรศัพท์นะคะ นี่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 บรรยากาศยามเย็นฟินแลนด์นะคะ ดูดูดูนิ้งว่านิ้งจะเกตหิมะ ยังไม่ได้ ไม่ได้เกตเลย เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูก่อน หิมะยังเหลือเยอะอยู่จ้ะเดือนมีนาแล้ว นี่จ้ะเมื่อไหร่จะละลายคิดถึงป่าเห็ดแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวนิ้งพาชม เบิ่งกระต่าย ดูรอยกระต่าย ดีจ้ะน้องน้องน้องรันหรือ ใครอะพี่นกชื่อน้องรัน สวัสดีทุกๆคนนะคะ นี่ถ้าหนิงไม่ได้อ่านคอมเมนต์แสดงว่าหนิงยุ่งอยู่กับโทรศัพท์นะคะ หนิงขอโทษขออภัยด้วยเนาะนี่จ้ะห้อยกระต่ายจ้ะพี่น้องรอยกระต่ายเขามาวิ่งเล่นเนาะช่วงเวลากลางคืน กระต่ายเขาก็จะมาวิ่ง ดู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 หนิงว่าจะเกตหิมะหนิงยังไม่ได้เกตเลย ดูจากหิมะ มาอัปเดตหิมะให้ดูกันเนาะ นี่ เดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จก็จะเกตหิมะออกจากทางเข้าบ้านเนาะ นี่จ้ะหิมะ นี่เย็นมากๆโทรศัพท์ก็ดับ ใช่ใช่ใช่ เย็นมากๆโทรศัพท์ก็ดับ นี่จ้ะ อัปเดตหิมะให้ดูนะคะ นี่ เมื่อไหร่จะได้เข้าป่าเห็ดเรา หนิงก็รอ รอเวลาเข้าป่าเห็ดเนาะ ดูจ้ะ ก็เหลือไม่เยอะนะ นี่ เริ่มละลายไปหน่อยนึงละ เหลือ เหลือไม่เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนิงพาไปดูถนน นู่น เริ่มละลายแล้ว เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามันละลายไปถึงไหนแล้วเนาะ เมื่อไหร่เราจะได้เข้าป่าเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดไอ้นั่น อันดับแรกเลยเห็ด เห็ดสมองเนาะ เห็ดสมอง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นถนนออกมาถนนใหญ่เนาะ พี่ไม่รู้ชื่ออะไร ทักพี่นะถามว่ารันหรือเปล่า น่ะ นิงก็ ไอ้นั่นเนาะ ดูจ้ะนี่ นี่คือหิมะ พามาดูหิมะ อันนี้ก็จะเป็นในถนนนะคะ นี่ ใครคะ พี่นกใครคะ พี่ คุ้นๆค่ะ พี่นกกับพี่ นี่เนาะ ความหนาของหิมะ ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะ คิดว่าถ้าร้อนๆจักอุณหภูมิจักสิบ สิบ สิบกว่าๆเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะละลายหมด อาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ก็น่าจะละลายหมด ดูจ้ะ ก็นี่เนาะ หิมะ ก็ยัง ยังอยู่ประมาณนี้ มันเป็นน้ำแข็งแล้วเนาะ แต่ว่ามันหนาวมากอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มันหนาวมากอีกแล้ว มันติดลบ หรือรันนะคือใครอ่ะ อาทิตย์หน้านี้จะติดลบประมาณสิบกว่านะคะ คือความหนาว ความหนาวก็จะมาอีกนะคะ แล้วหิมะก็จะตกอีกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนิงพาดูเนาะ นกเป็นคนลำพูนจ้า แกชื่อพี่นกเหมือนกันนะคะ พี่นก นี่เนาะ อาทิตย์หน้าก็จะหนาวติดลบสิบกว่ามาอีกแล้วนะคะ แล้วก็หิมะก็จะตกมาอีกจ้ะ เดี๋ยวหนิงจะอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวหนิงอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะนี่บรรยากาศยามเย็น วันนี้พระอาทิตย์ตกดินท่าทางท้องฟ้าจะสวยอยู่นะ นี่จ้ะ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้เนาะนี่ แสงแดดแสงแดดยังไม่เจอแสงแดดเลยปีนี้ เจอแสงแดดอยู่สองวัน เรรันค่ะ เรรันค่ะ นี่เนาะ นี่นะคะ อยากไปสกีจังเลย เดี๋ยว รอสามีกลับมานะคะเพื่อนๆเราจะไป ไปบ้านพักตากอากาศเดี๋ยวจะพาไปตกปลานะคะ นิ้งนะว่าจะพาไปตกปลาทะเลน้ำแข็งวันนั้นน่ะ ขอบอกว่าหนาวมากแล้วลมพัดแรงมากนิ้งทนความหนาวไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้านิ้งจะพาไปตกปลานะคะ ไปตกปลาที่บ้านพักตากอากาศแล้วก็ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเดือนหน้าก่อน คนละคนกันไม่ใช่น้องรันเลย แล้วนิงจะพาขึ้นภาคเหนือด้วยจะไปสกีด้วยนะคะช่วงเดือนมีนาเมษานี้จะสกีสนุกนะคะเพราะว่ามันไม่หนาวมากเนาะ นี่พวกนิงก็ นี่แหละจ้ะก็ใช้ชีวิตแบบว่าอันนี้เนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้องหิมะบ้านนิงเนาะอัปเดตหิมะกันจ้ะ นี่ อัปเดตหิมะให้ดูกันเนาะนี่จ้า วันนี้หนิงก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเนาะก็แบบว่า กลัว กลัวกลัวคนจะลืมเนาะก็เลยมาไลฟ์สดทักทายกันนะคะนี่ นี่เนาะ โอ้ยบรรยากาศก็เย็นแล้วนะคะนี่เดี๋ยวหิมะก็ตกลงมาอีกนะคะเพื่อนๆนี่เนาะจ้ะพี่น้องนิ้งกะ เดี๋ยวนิ้งจะเกณฑ์หิมะนิ้งจะทำงานเนาะ เดี๋ยวนิ้งจะเกณฑ์หิมะนะคะ คงหนาวมากเลยนะก็หนาวนะพี่นก หนาวเดี๋ยว เนี่ยมันเดือนมีนาเมษานี่มันไม่หนาวแล้วจ้ะมันเริ่มแบบว่าเริ่มอุ่นเริ่มหิมะจะละลายแล้วเนาะเดือนมีนาเมษาแต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ก็จะติดลบประมาณสิบ สิบกว่านะคะกลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงกลางคืนนี้เกือบยี่สิบนะคะ ที่หนิงพูดถึงว่าสิบยี่สิบน่ะหนิงพูดกลางวันเนาะกลางวันกับกลางคืนมันจะไม่เท่ากันเนาะ กลางคืนนี้ก็จะเกือบยี่สิบนะคะ ทุกวันนี้กลางคืนก็สิบกว่านะคะแต่ว่ากลางวันนี้ จะประมาณสิบ เนาะ อาทิตย์หน้าก็จะตกหิมะก็จะตกอีกแล้วก็ความหนาวก็จะมาอีกประมาณอุณหภูมิก็จะประมาณลบสิบกว่าเนาะ ยังคงหนาวอยู่จ้ะนี่ นี่เนาะ นิงก็ คลิปนี้นิงก็จะลาไปตรงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนิงจะขอเกณฑ์หิมะก่อนพี่น้องเนาะ ขอเกณฑ์หิมะออกจากทางก่อนจ้ะนี่เดี๋ยวมันจะว่ามีทางเข้าบ้านจ้ะ ถ้าหิมะตกลงมาอีกเรื่อยๆเนาะ เราต้องเกตเรื่อยๆจ้ะนี่เดี๋ยวนิงก็ ขอลา ไปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวนิงมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะนี่เดี๋ยวนิงจะมาอัปเดตให้ดูใหม่เนาะ บายบายจ้าพี่นก นี่เนาะ โอ้ยเอาอากาศเอาแสงแดดเมืองไทยมาฝากหนิงหน่อย นี่จ้า บายบายจ้า บายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวหนิงขอเกณฑ์หิมะก่อนเนาะ นี่เอาหิมะไปหน่อยเดี๋ยวหนิงจะเอาแสงแดดมาเนาะเปลี่ยนกันเอามาแลกกันจ้าขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันจ้าขอบคุณค่ะ